ร้อยก็เดี๋ยวแล้ว
ลูกอีหยังน่ะบงนนคือใหญ่แท้เนาะ
ระบบงี้ต้องเอาไปแปลงพี่เนาะ
อืม
ใช่ นะ ฉีดไหมเครื่อง
มึง
รุ่นนี้ก็ทำมาให้ทดลองไง
รุ่นทดลองบ่
อืม
ขับแกนี่ตรงนี้
หืม
รุ่นนี้เขา
ฟ้าโอ้เมื่อก่อนเป็นฟ้าแดงอันนี้เป็นแผ่นแดงน้อยๆเนาะ
ถอดออกเลยนี่ไว้ทำไมเนี่ย
แผ่นมันสีแดงเลยวะ
พี่
เดี๋ยว
อย่าดูนานนะผมจะเอาน้ำฉีดเข้าไปนั่นน่ะ
ฉีดไปเลยบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวไหนดูเวลาน้ำมันหมดโยกตรงไหนวะตรงนี้มันอยู่ฝั่งนู้นบอก
อันใดอ้าย
ที่น้ำมันหมดแล้วต้องโยกอ่ะ
นี่ดินี่ดิ
ไหนไม่ใช่พี่
ตัวแยกบ่
ใช่ดิทำไมจะไม่ใช่
ลองแยกดู
นี่ไง
เออ
ใช่ดิไอยศนี่อยู่นี่ นี่ตัวยักษ์อยู่นี่
ไหน
นี่ ใช่
เออตอนนี้ล่ะ
นี่ไง
ใช่เปล่า
อืม
ใช่
แม่นอยู่
นี่
เฮ้ยตัวเซ็นเซอร์เฮ็ดจังซี่เลยบ่
แล้วทำไมมันเหมือนรถใหญ่วะ
เหมือนบ่
ไม่ นี่เหรอ
นี่อะไร
แต่ไม่งั้นนั่นยังอยู่บ่คือกันเด้อ้ายแม่งกรองน้ำเจ้านั่นแม่งปัดน้ำฝนเจ้าน่ะ
พอตอนน้ำมันหมดโอ้ เอายังไงก็ไม่ติดต้องแยกติด
อืม
น้ำมันหมดอยู่ขอนแก่นนะ
เอออู้นี่เซ็นเซอร์เครื่อง เซ็นเซอร์หม้อน้ำอยู่จั่งซี้เลยบ่
อืม
เมียนไอ้มันหนูเมียนไอ้หนูจะโยกมาให้โยกมาไหน
อืม
นี่ใช่เลย
ใช
ลอง
่
มือมั้ง
หมุนออกมาแล้วเมื่อกี้
โยกอย่างนี้มือแล้วเนี่ย
หมุนมาแล้วโยกแล้ว
เออเออได้อยู่ คนนี้กำลังเป็นคนบ้า
ดีดใบกระท่อม
เดี๋ยว หรือว่าเครื่องจะหยังเป็นหยังเนาะ
อืม จะบอกว่ารุ่นก็ทดลอง โอ้แต่เป็น อีซู320นะโอ้โหเด็กก้านะ สุดยอดแล้วพี่ผมไปจอด ผมขึ้นมอไปไหว นะ